ก่อนสถานะตอนนี้โสดหรือว่ามีคนคุยและพี่คนนั้นก็คือใช่ผัวคนปัจจุบัน
มึงแผ่นกล้องไป มีเหรออีคำถามเนี้ย ไม่มีเลย เล่นกูหนักอยู่นะ
โสดหรือมีมีแล้วตอนนี้มีเจ้าของแล้ว
อ้าย
มีคู่แล้วจริงจังเลยไหมพี่คนนั้นนะคือจริงจังเลยที่เรียกเขาป้าป๊าบ่าบีอะไรนั่นน่ะเออยังไงครับ
ก็มีคุยคุยตุงก็ไม่ใช่เป็นคนแบบเอ้ยแบบไม่สวยขนาดนั้น
เออชอบคำว่าตู่ไม่ใช่คนไม่สวย
ก็มีก็มีแบบ ก็มีคนแวะเวียนมาเติมปั๊มน้ำมันบ้านเราบ้าง
แวะเวียนเหรอไม่ได้อยู่ประจำเหรอคนนั้นไม่ได้อยู่ประจำเลยเหรอ
เริ่มน่ากลัวแล้วไม่มันก็มีคุยมันก็เหมือนแพรรี่แหละ
อ๋อ อันนี้หนูจริงจังเลยอ่ะคนนี้คือจริงจัง
จริงจังเวอร์ชันไหนอ่ะพี่อยากรู้
feel ของแม่เลยแบบอุ้มหมามาหากันอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวหยอกล้อ
กูโดดไปแล้วมึงกลับอีกอ่ะ
ขึ้นไปห้องนอนมีรูปคู่
กูออกจากบ้านมาแล้ว
ขึ้นไปห้องนอนมีรูปคู่
ปาก
แย่งซีน